อ่ะพี่วันนี้เปิดตัวหนังอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ
ค่ะ
ผมอะครับ ใช่ครับตื่นเต้น
แฟนคลับให้กำลังใจเพียบเลยวันนี้
อ่า
ครับก็ดีมากๆครับก็จริงๆเราก็ อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็
อ่า
มันก็น่าสนุกอะจริงๆบอกตรงๆคือผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ
อืม
เพราะว่าแค่ใน part ตัวเองผมก็ยังไม่ได้ดู แล้วก็คงจะมาดูพร้อมกันกับพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้แหละ
อ่านอกจากแฟนคลับแล้วเบลล่าอยู่ข้างล่างด้วยวันนี้
ครับ อ๋อ
ชวนไหมคะมีชวนมา
เออ
โอ้ก็ ถ้าหนังเข้าอย่างเป็นทางการถ้าเขาว่างเขาก็คงอาจ
เออ
จะมาดูมั้งครับแต่ว่าก็ไม่ ได้ชวนวันนี้
เออวันนี้ได้เจอกันไหมคะพี่เวีย
ไม่ได้เจอครับ
เออ
ทราบว่าน้องมีงานอยู่ข้างล่าง
รู้ว่ามีงานอยู่ข้างล่างที่เป็นงานเกี่ยวกับ พอดีเพื่อนๆเขาเข้ามาแล้วเห็นกลุ่มนางแบบที่เป็นอะไรสักอย่างเขาเรียกว่าอะไร อะไรสักอย่างนึงนะฮะว่ามีงานอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยครับครับ
เออแสดงว่าถ้าหนังเขาก็มีโอกาสจะควงน้องมาดูหรือยังไง
ผมก็คงดูผมรอบเดียวนี่แหละครับ ครับแล้วก็ คงเชิญเพื่อนๆพี่ๆที่แบบผมสนิทด้วยเนี่ยให้มาดูอะไรเงี้ยครับ
เอออ่ะแล้วถ้าน้องแบบเอ้ยพี่เวียมาดูเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยคือ ให้มากันแบบกลุ่มเพื่อนเยอะๆดีกว่า
เออ
ครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบ ดูคนเดียวก็คงสนุกแหละแต่ว่าถ้าดูกับเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสนุกกว่า
อาจจะกลัวไงพี่เวียบอกว่าดูหนังก็ดูหนังกับแฟนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูหนัง
ผมว่านั้นมันเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะ มันไม่มีแล้วครับปัจจุบันเนี้ยอย่างนั้นที่แบบ กระโดดตอนตกใจอะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับ
เออ เหมือนดู เหมือนดูแบบพี่เวียแบบ ห่างๆทะเลาะกันหรือเปล่าคะพี่เวีย
อะไรครับ
เหมือนดูแบบตอบห่างๆน้องอะไรเงี้ยทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะทะเลาะเหรอผมเป็นคน อย่างนั้นเหรอ
เออมีงอนๆอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
อืม แต่
ไม่มีเลยครับ
ไม่ค่อยหวานอยู่แล้วเนาะ
ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วก็จริงๆ เป็นปกติ
อืม
ทุกอย่างตั้งแต่ วันแรกที่ พวกพี่ๆสัมภาษณ์ผมจนถึงวันนี้นะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เกี่ยวไหมคะ เกี่ยวไหมคะช่วงหลังที่แบบมันน้อย
มีแต่แบบ คอยถามคอยอะไรให้แบบ งงๆอยู่เนี่ย คือไม่เคยมีอะไรเลยจริงๆครับ
เกี่ยวไหมที่ช่วงหลังแบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างนี้
เกี่ยวไหมเหรอไม่นะครับไม่นะครับ ไม่เลยนะเพราะว่า คือเราโตมากๆแล้วครับเราไม่ได้มอง จุดเล็กๆมาเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเลยนะครับผมว่าเรามองไหมว่าวันนี้เราจะทำให้ตัวเองมีความสุขยังไงหรือว่า ทำงานที่ตัวเองรักเต็มที่หรือยังนะครับใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
คือผมไม่ได้เป็นคนมองอะไรแบบพวกแบบ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเล็กๆน้อยๆ
อืมสงกรานต์ไปไหนคะพี่เวียกลับบ้านไหมคะ
สงกรานต์เนี่ยครับผม วางแผนว่าจะไปเยี่ยมคุณแม่
อืม
แค่นี้ครับ
อาที่ต่างจังหวัดที่ขอนแก่น
ก็สักที่หนึ่งนะครับที่คุณแม่อยู่ที่นั่น
อืม
อย่างวันเกิดปีนี้ล่ะคะจะมีโอกาสฉลองที่ไหนคะ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจะไปหาคุณแม่ครับ
อืม
แล้วจริงๆพอดีผม เป็นลูกที่โชคดีมากที่เกิดวันเดียวกันกับคุณแม่เดือนเดียวกัน
อืม อืม
เราก็เลยต้องแบบ ฉลองวันเกิดพร้อมกันอยู่แล้วทุกๆปีถ้าได้อยู่ด้วยกัน
อืม เออมี plan จะซื้ออะไรให้คุณแม่หรือยังคะพี่
ทุกอย่างที่เขาอยากได้ครับผมให้เขาหมดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
จะมีแบบว่าโอกาสทำบุญร่วมกับแฟนคลับอะไรไหมคะปีนี้
มีครับเราได้บอกไปแล้วตั้งแต่ประมาณสัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อืม
เราบอก สื่อว่าวันที่ 28 เมษายนเนี่ย เราจะมีทำบุญกันที่ฉะเชิงเทรา
อืม ค่ะ
นะครับก็คงเป็นวันนั้นแหละแล้วก็ผมก็ได้เชิญพี่ๆสื่อมวลชน ที่ว่าง
อืม
มาร่วมทำบุญด้วยกันด้วยครับ
อืมอย่างณตอนนี้ยอดการ ร่วมบุญของแฟนคลับเยอะไหมคะพี่
ก็เรื่อยๆนะครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับการทำบุญก็ส่งผลดีกับเรานะ
อา อา ค่ะ พี่แวนอาถามถึงเรื่องงานนิดหนึ่งพี่เวียเรียนจบแล้วจะมี plan ทำเบื้องหลังแล้วหรือยังตอนนี้
ยังเลยครับเพราะว่า
อืม
ยังไม่อยากรีบเพราะว่าเห็นพี่ๆหลายคนบอกว่ามันค่อนข้างเหนื่อยนะอะไรเงี้ยแล้วก็
อา
มันมีอะไรให้เราแบบดูแลหลายอย่างมากๆจริงๆเพราะเนี่ยผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้ว อย่าเพิ่งรีบดีกว่ารอให้แบบทุกอย่างมันนิ่งเรื่องของทั้ง
อืม
ทีวีดิจิตอลด้วยแล้วก็
อืม
อะไรหลายๆอย่างว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ทีมงานน่ะหายากนะครับ ทีมฟรีแลนซ์ที่แบบ professional แล้วก็แบบมีความสามารถอะไรเงี้ยมันน้อยมากเหลือเกิน
อืม ค่ะอืมจริงๆวางแผนไว้ไหมคะว่าเอออยากจะทำเมื่อไหร่หรืออะไรยังไง
ก็เมื่อพร้อมนะแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเพราะว่า
อา อืม
ปัจจุบันก็ยังแบบค่อนข้างสนุกมากๆกับการแบบถ่ายละครอะไรเงี้ย
อา อืมก็ยังไม่ทิ้งเบื้องหน้าไปทำเบื้องหลังเนาะ
เบื้องหน้ายังมันอยู่เลยครับแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่เก่งครับเราก็แบบก็ยังมีอะไรให้เราแบบ
อืม
ได้เรียนรู้อีกเยอะ
ค่ะ
พี่เวียร์จะขอย้อนกลับไป
ครับ
ในงาน รางวัลคมชัดลึกที่เราลงไอจีว่า
ครับนี่หนังใกล้ฉายแล้วนะ
ที่เราลงไอจีว่า11 ปีแล้วเพิ่งได้รางวัล
ครับ ก็ตามที่ลง IG เลยครับ
อืม
ตามนั้นเลยทุกอย่างเลยครับเป็นความรู้สึกของผม
อืมเป็นยังไงบ้างวันนั้นพอได้รับรางวัลแล้วเพราะว่าแบบเหมือนนานพอสมควรเหมือนกันพี่เวียร์เพราะว่าเข้าชิงหลายครั้งเหมือนกัน
ก็ อย่างที่ผมบอกครับมัน ก็ดีใจครับ
อา
ทุกๆรางวัลนะครับไม่ได้แค่รางวัลที่ผมได้ทุกๆรางวัลที่ทุกคนได้ในทุกๆสาขาในทุกๆการจัดการมอบรางวัลเพราะว่ารางวัลมันก็คือรางวัลครับ
อืม
นะครับไม่ได้เราก็ชื่นชมคนที่ได้นั่นคือสปิริตอยู่แล้วซึ่งผมเองที่ผ่านมาก็มีชื่อเข้าชิงแค่นี้ก็ดีใจ
อืม อืม
ได้มันก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่แค่นั้นเองก็คือ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าให้เราก็ต้อง ทำงานเคารพ อาชีพของตัวเองแล้วก็แบบพยายามแบบตั้งใจทำงานเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็คืออาชีพของเรานะครับมันก็คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมัน
อืม
ไปจน ไปจนตายอ่ะก็เนี่ยเราก็แบบก็เต็มที่อ่ะก็มีความสุขมากครับที่ได้ครับ
อืม อืม
แต่มีบางคนมองว่ามันเป็นอารมณ์แบบน้อยใจหรือเปล่า
อ๋อไม่เลยครับ ผมไม่เคยน้อยใจนะครับแล้วก็จริงๆผมเองต่างหากที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ ไปงานประกาศรางวัลต่างๆเพราะว่า ผมก็เป็นคนชิวๆอะครับ แต่พอไปก็สนุกดีครับแล้วก็แบบได้เจอพี่ๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงเยอะดี
อืม ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะไปบ่อยๆครับ